นี่เป็นของหวานคล้ายๆตังเมนะครับ
ไหนติ๊งติ๊งทางไหน
อยู่ที่5 ริงกิตเลยนะครับเนี่ยอันนี้50 บาทนะครับถุงหนึ่ง ราคาแรงอยู่แต่ว่า ดูน่าทานนะครับ นี่มาเป็นปึกๆเลย ลงมาดูนี่กัน นี่นะ อันนี้ what is name เนี่ย
อ่ะ
What is name?
อ่าติ๊กติ๊ก candy
ติ๊กติ๊ก candy
อ่า
อ๋อ เป็นเรียกติ๊กติ๊ก candy นะครับเนี่ย รูปร่างน่าทานนะครับเนี่ยอันนี้ใส่ถุงไว้ อันนี้นะครับเป็นลูกอมแบบจีนนะครับ ขนม